อยากจะฝากถึงคุณแม่ผมคิดถึงเขามากนะครับ
ฮาวเวิร์ดหวังเปิดใจกับ NineEntertain หลังถูกเนรเทศกลับไต้หวัน เป้อารักษ์เบื่อฉายาหนุ่มมาเซอร์ แมนกลัวใบเตยป่วยชวนเที่ยวทริปหวาน ซุปตาเกาหลีให้กำลังใจวัยรุ่นสอบเข้ามหาวิทยาลัย สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยเครื่องสำอางชีเน่ ใหม่ยาสีฟันซอลอินเทนซีฟกัมแคร์ น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ภาพยนตร์ผีเข้าผีออก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวบันเทิง NineEntertain แล้วนะคะ นี่คือเวลานัดของเราค่ะ จันทร์ถึงศุกร์
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
เราพร้อมแล้วที่จะรายงานข่าวบันเทิงให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนใครค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนครับ พี่แป๋วแล้วก็พระโตะนะครับ และวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยบรรยากาศความอาลัยเหล่าของของเหล่าผู้บริหารและนักร้อง เค พี เอ็น Award ที่มีต่อสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ
กรณรงค์เดชผู้บริหาร เค พี เอ็น Award นำทีมสาวเสียงคุณภาพน้ำหวานพรพันธ์เจ้าของตำแหน่งนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยคนล่าสุด และเพื่อนๆร่วมรุ่น เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสาม เดินทางมาสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ ตำหนักเพชร พร้อมทั้งนำธูปเทียนแผ่และพวงมาลัยไปกราบสักการะพระรูปที่ตำหนักคอยท่าปราโมทวัดบวรนิเวศวิหาร ในฐานะที่เมื่อ สิบ ปีก่อน Big Boss เค พี เอ็น เคยบวชเป็นลูกศิษย์สมเด็จพระสังฆราชค่ะ
มีโอกาสได้เจอท่านสองสามครั้งอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นบุญครั้งหนึ่งในชีวิตมากๆครับท่านก็จะเป็นเอ่อแบบน่ารักมากครับแล้วก็แบบใจดีแล้วก็แบบว่าท่านจะก็แบบว่าคอยแบบยิ้มแย้มให้กับเอ่อลูกศิษย์ทุกคนที่ที่อยู่ในวัดอะไรเงี้ยครับพอบวชแล้วก็คือได้อะไรกับชีวิตเยอะมากแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตอะครับ
การสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ถือเป็นอีกโอกาสสำคัญที่คนไทยหัวใจพุทธจะได้ร่วมรำลึกและน้อมนำคำสอนของท่านมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสืบไปค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะครับเป็นข่าว Exclusive เลยนะครับเราจะมาต่อกันที่การเปิดใจของฮาร์วาร์ดหวังซึ่งส่งตรงมาจากไต้หวันเลย
อืม อ่าคือเขาติดแบล็คลิสต์นะคะเข้าเมืองไทยไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เรามีสัมภาษณ์ส่งตรงจากที่นู่นเลย
หลังเจอมรสุมข่าวเช้าทั้งเรื่องปีนขึ้นไปทุบกระจกบอกรักด้วยเลือดที่บ้านแฟนสาว แถมพัวพันคดียาเสพติด จนต้องโทษถูกเนรเทศออกจากราชอาณาจักรไทยเมื่อ ห้า เดือนก่อน และติดแบล็คลิสต์ห้ามเข้าไทย ห้า ปี อดีตนักร้องในแบบหนุ่มฮาวเวิร์ดหวัง ก็ต้องซมซานกลับไปใช้ชีวิตที่ไต้หวัน ซึ่งนายตะเถนก็ได้บุกไปสำรวจชีวิตอดีตนักร้องในแบบชื่อดัง ที่ต้องปิดฉากชีวิตในวงการบันเทิงไทย แล้วมันนับหนึ่งใหม่ กลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักที่บ้านเกิดค่ะ
ตอนนี้ผมกำลังเก็บตัวแล้วก็บิวหุ่นเพื่อที่จะลองไป casting เริ่มต้น casting ใหม่เหมือนตอนที่ผมกลับมาเมืองไทยตอนที่ผมไปเกณฑ์ทหารที่ไต้หวันเนี่ยแล้วผมกลับไปที่เมืองไทย แล้วผมก็ยังไม่มีคนรู้จักผมนะฮะว่าอ๋อผมเป็นปูอัดเอ่อใจแอนอะไรเนี่ยผมก็เริ่มต้นจาก casting
เพราะโอกาสดีๆที่เคยได้รับต้องหายวับไป เพราะการกระทำของตัวเอง จนชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทำให้เจ้าตัวมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น แม้จะเครียดแต่ก็พยายามตั้งสติ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผิดพลาด ไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกค่ะ
ก็เป็นการผิดพลาดของผม ถ้าผมไม่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมจะรับโอกาสนี้ไว้ เราจะไม่ผิดพลาดแน่นอน เพราะว่าผมรู้ว่าการที่มันต้องตกต่ำแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเอ่อแย่มากสำหรับชีวิตผม มุ่งมั่นกับงานที่ที่โอกาสที่เคยมี ไม่ได้เขาเรียกว่าคว้าเอาไว้โอกาสที่โอกาสดีๆที่เคยมี แล้วก็แบบเอ่อทำตัวแบบอืมไม่ไม่ซีเรียสกับงานขนาดนั้นจริงๆมันสำคัญมากกับชีวิตผมนะฮะก็เสียดายมากครับเป็นเป็นประสบการณ์นะครับที่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ผ่านมาเอิ่มคนเราถ้าไม่เรียนไม่ไม่เจอมาก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด แล้วสิ่งที่สิ่งที่สิ่งการกระทำแย่มากของตัวเองนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ผมรู้ว่าผิดแล้ว แล้วมันไม่มีทางที่ผมจะไปแตะต้องสิ่งสิ่งเอ่อยาเสพติดนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องแบบเอ่อทำตัวแบบเร็วๆหรือว่าอะไรอย่างเนี้ยถึงจะดูเท่ได้นะครับ
ซึ่งระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ไต้หวัน ฮาวเวิร์ดกับคุณแม่ก็ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เชื่อมความคิดถึงถึงกันและกัน ทำให้ระยะทางที่อยู่ไกลไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักของแม่ลูกคู่นี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงคุณแม่ผมคิดถึงเขามากนะครับอยากจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่มากๆเหมือนเมื่อก่อนที่เคยมีนะครับผมเอ่อตอนนี้ผมอยู่ไต้หวันก็สบายดีนะครับได้มีเพื่อนฝูงที่เคยอยู่ในทหารมีเพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยนะครับพาไปกันไปออกกำลังกายนะครับผมไปทำอะไรที่ดีกับสุขภาพนะครับก็คุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะสำหรับแฟนเพลงหรือว่าทุกคนที่ติดตามผมใน Facebook หรือว่า ไอ จี นะครับก็อยากจะฝากว่าชีวิตผมสบายดีอยู่ที่ไต้หวันนะฮะเอิ่มแต่ว่าผมคิดถึงเมืองไทยมากๆนะฮะ
ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตแฟนสาวเอมมี่อมรวรรณ ฮาวเวิร์ดบอกว่าถึงจะมีคดีความฟ้องร้องกัน จนเป็นเหตุให้ตนต้องระเหตุออกจากเมืองไทย แต่ก็ไม่โกรธไม่เกลียด และตอนนี้ยังคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และ Instagram เพราะมองว่าถึงจะไม่ได้เป็นแฟนกันก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันค่ะ
ไม่อยากสร้างศัตรูไว้นะครับผมถึงว่ามันจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าทุกวันนี้ผมไม่อยากมีจิตใจที่แบบเฮ้ยเราต้องแค้นเขาหรือว่าเราต้องทำร้ายเขากลับคืน
และแม้จะติดแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศไทยนานถึง ห้า ปี แต่หนุ่มฮาวเวิร์ดก็ยังแอบหวัง และรอวันที่จะได้กลับมาทำงานที่เมืองไทย ซึ่งเขาถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเขาโดยเร็วค่ะ
ฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาก็ยังหวังทุกทุกนาทีเลย
ครับ อืมยังหวังอยู่นะ
<laughs> ครับเสียงดังยังหวังอยู่เหมือนนามสกุลเลย
ครับ
หวังทุกนาทีเลยว่าอยากจะกลับมาทำงานที่บ้านเรา แต่ว่าจะเป็นไปได้เมื่อไหร่ เดี๋ยว NineEntertain มีความคืบหน้าก็จะนำมาเสนอคุณผู้ชมค่ะ
จริงๆ คนที่ผิดแล้วว่าไปตามผิดตามกฎหมายนี่ก็ต้องถือว่าไม่มีอะไรติดค้างแล้ว
อ่า
นะก็ว่าไปตามกฎหมายเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราไปต่อกันที่คนที่เบื่อทรงผมตัวเองครับ เป้อารักษ์เป็นอาการเบื่อทรงผมอีกแล้วแล้วก็อยากจะเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม อืม อ่า เดี๋ยวจะได้ จะได้โกนแล้วเร็วๆนี้
ไม่แน่ครับ
เพลอแป๊บเดียวค่ายเพลงอินดี้ Believe Record ก็เดินทางมาถึงปีที่ เจ็ด แล้วนะคะ หนุ่มมาเซอร์เป้อารักษ์ก็เลยกอดคอเพื่อนร่วมค่ายสุดแนว ทั้ง ยี่สิบห้า Hours สิงโตนำโชค ten to twelve และ Musketeer วางไมค์ชั่วคราวมาโพสท่าเท่ๆ ถ่ายปฏิทินเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และแทนคำขอบคุณที่แฟนๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด เจ็ด ปีค่ะ และแม้หนุ่มเป้อารักษ์จะยอมรับว่ายังเสีย self กับผมทรงใหม่อยู่ไม่น้อย แต่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้เขาอยากตัดผมให้สั้นซะเลย สิ้นเรื่องสิ้นราว เพราะจริงๆ แล้วเจ้าตัวอยากหัดผมสั้น ก็เพื่อรับงานแสดงให้หลากหลายมากขึ้นต่างหากค่ะ
ผมยาวแล้วก็ไว้มานานแล้วอะแล้วก็บทที่ได้รับบทเดียวคือหนุ่มเซอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนไปรับบททางอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เบื่อไม่ได้เบื่อแต่ว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าเราเราเราทำงานแบบทางนี้อะครับ เราก็อยากจะอยากจะก้าวไปสู่อะไรที่มันที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับคนอะไรที่มันดูเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปมากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนใครที่คิดถึงผลงานทางจอเงินของหนุ่มเป้ เจ้าตัวบอกว่าปีหน้ามีเฮค่ะ เพราะกำลังซุ่มถ่ายหนังโรแมนติกดราม่าการละครั้งหนึ่งจนวันนี้ของค่าย M Picture ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ลงโรงฉายต้นปีหน้าค่ะ
อืมมาถึงหนังค่ะ อันนี้จะเป็นหนังแนวสยองสยองบอกไม่รู้
ครับ
หนังเรื่องอะไรนะ
สยองนะ
ผีเข้าผีออก
ผีเข้าผีออกเขาบอกเป็นสยองแนวปนขำด้วยนะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เตรียมไปพิสูจน์กันได้ครับ
อ่าฮะ
สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ
คืนเนี้ยนะสิบห้าค่ำเรื่องเจ็ก
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดแปะชวนพวกเราไป full moon party เหรอ
พวกมึงปาร์ตี้อะไร
เพราะความตั้งใจของกลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ที่จะทำโปรเจกต์หนังสั้นเรื่องความรักเศร้าเคล้าน้ำตาส่งอาจารย์ โดยเลือกสุสานจีนเป็นสถานที่ถ่ายทำนะคะ กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์พลิกผัน เกิดเหตุสยองขวัญขึ้นมาแทนค่ะ เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของพวกเขาที่เลือกถ่ายทำตรงกับวันศาสตร์จีน ซึ่งเป็นวันปล่อยผีตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ เหตุการณ์น่าสะพรึงจึงอุบัติขึ้น และก็เริ่มหลอนน่ากลัวมากขึ้น เมื่อวิญญาณผีไม่มีญาติมาเข้าสิงทีมงานในกลุ่ม และบังคับให้พวกเขาทำตามความต้องการ ไม่เช่นนั้นอาจจะไม่ได้กลับออกไปจากสุสานนี้อีกเลยค่ะ
我毋是去该人。
ภาพยนตร์ผีเข้าผีออกเป็นฝีมือการกำกับเรื่องล่าสุดของภาคภูมิวงจินดา ที่มีผลงานหนังผีการันตีคุณภาพมาแล้วหลายเรื่องค่ะ ซึ่งครั้งนี้ผู้กำกับต้องการถ่ายทอดหนังผีด้วยโจทย์ใหม่ ที่ท้าทายความสามารถของเขาไม่น้อยค่ะ กับหนังสยองขวัญปนเสียงหัวเราะ ร่วมสัมผัสความหลอนพร้อมกันได้ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
สบายใจแล้วนะ
อืม
สยองแค่ไหนก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะ
อ่าฮะ ทีนี้ก็ได้เวลาของเมาส์มอยซอยเก้าวันนี้มีเรื่องอะไรมั้งนะ
อูหลายเรื่องเลยนะฮะไปลุ้นรักรีเทิร์นของโดนัทกับอนันดานะครับหรือว่าจะเป็นเวทีประกวดนางงามและกิจกรรมดีๆที่คนบันเทิงไม่ขอพลาดครับ
เออ เออ อืม
เมามอย เก้า หอยแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
พิธีกรหนุ่มใหญ่อารมณ์ดีนีโน่เมธานียิ้มหน้าบานกับน้ำใจเพื่อนๆคนบันเทิงที่ส่งศิลปินมาร่วมงานการกุศล งานเพื่อนพึ่งพา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เขารับหน้าที่ประธานฝ่ายกิจกรรมและกำกับเวทีการแสดง ซึ่งนอกจากจะได้ชม ชิมและช็อปสินค้าคุณภาพแล้ว พี่โน่ยังบอกว่าอาจจะได้กระทบไหล่คนดังเพียบ ไม่ไปไม่ได้แล้วงานมีวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึง หนึ่ง ธันวาคม ที่บริเวณพระตำหนักวังสวนกุหลาบค่ะ
ละลอ
ละลานตาเลยทีเดียวค่ะ เมื่อผู้จัดณวัฒน์อิสระไกรศีลเปิดตัว แปดสิบ สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Grand International ที่เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกมาในชุดราตรีแสนสวย พร้อมเผยโฉมมงกุฎเกียรติยศซึ่งประดับด้วยทองเพชรและคริสตัล แต่งานนี้ตัวแทนสาวไทยยาดาเทพนม จะสวยชนะใจกรรมการคว้ามงกุฎเป็นคนแรก ประเดิมเวทีประชันขาอ่อนน้องใหม่หรือเปล่า รอลุ้นผลกัน สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
สู้ๆนะ
ไม่แปลกใจเลยที่เวลานักข่าวถามสาวโดนัทที่ไรก็ยังกักความสัมพันธ์กับหนุ่มอนันดา เพราะล่าสุดมีคนไลน์มาบอกชาวเมาส์มอยว่า เห็นทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายอยู่แถวพัทยา สองต่อสอง แต่ช็อตนี้ไม่มีหวานเพราะรถดันมาเสียกลางทางฝ่ายชายเลยอารมณ์บูดนิดหน่อยแหมเลยไม่กล้าถามต่อเลยว่าทั้งคู่เขาไปไหนอะไรยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะ ช่วงหน้าค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปเช็คความหวานดีเจแมนกับใบเตยอาสยาม
ครับ หลังโฆษณากลับมาติดตามนะครับ
งานนี้นะคะ คุณผู้ชมขาฟรีตลอดทริปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะๆนะคะ ส่งมาลงทะเบียนกัน แล้วก็อย่าลืมนะ เก็บข้อความตอบกลับเอามายืนยันด้วยนะคะเอ่อต้องนำมาใช้ในวันที่สอบคัดเลือกกันวันที่
ใช่ครับ
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่อสมทนี่แหละ
และหนึ่งอย่างที่ห้ามพลาดห้ามลืมเด็ดขาดนะครับคือพาสปอร์ตนะครับใครที่ยังไม่มีทำให้เรียบร้อยแล้วนำติดตัวมาในวันสอบด้วยเพราะว่าวันสอบใครไม่มีพาสปอร์ตเราถือว่าสละสิทธิ์สถานเดียวเลยนะครับ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้น mark ไว้เลยนะคะพาสปอร์ตสำคัญค่ะ
ครับ อืม
ไปต่อนะคะกับกรณีข่าวออกมาว่าอุ้มลักขณาพรากหนุ่มมาจากอกผู้อื่น
แล้วความหวานของดีเจแมนกับใบเตยอาสยามล่ะไปอัปเดตกันหน่อยครับ
ขยันเติมความหวานจริงๆเลยนะคะ หนุ่มแมนพัฒนพลที่ล่าสุดก็ควงแฟนสาวแน่นอกใบเตยอาสยาม ไปสวีทไกลถึงเกาะตาชัยจังหวัดพังงาค่ะทำเอาน้ำทะเลแถวนั้นหวานสนิท โดยเจ้าตัวเผยเพราะแฟนสาวคิวงานแน่นเอียด พอมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็เลยต้องรีบคว้าโอกาสควงไปพักผ่อนบ้าง เพื่อไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียจนล้มป่วยเหมือนที่ผ่านมาอีกค่ะ
ใบเตยเป็นคนที่ดูเหมือนแข็งแรงแต่ว่าแบบป่วยบ่อยมากห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพ บอกว่าเดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินนะ ถ้าว่างเนี่ยเราก็อยากจะหาเวลาไปเที่ยว เพราะว่าเราเราแต่ก่อนเนี่ยเราเราคบกับใครหรือทำอะไรก็ส่วนมากเราจะแบบ ไม่ไม่ได้ไปไหนอะครับอยู่แต่ในกรุงเทพแล้วเรารู้สึกว่าเออไปต่างจังหวัดบ้างท่องเที่ยวไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความรักของตัวเองนะ happy สุดๆนะคะ ผิดกับเพื่อนซี้อย่างผู้จัดละครเจษณัฐพงศ์ที่ยัง hurt หนักหลังเลิกรากับสาวคิมคิมเบอร์รี่ ซึ่งหนุ่มแมนก็คอยอยู่เคียงข้างเพื่อน และพาไปเปิดหูเปิดตาบ้างเป็นครั้งคราว เพื่อไม่ให้เพื่อนต้องหมกมุ่นกับเรื่องในอดีตค่ะฟากสาวอุ้มลักขณาก็เซ็งสุดขีดนะคะ หลังเปิดตัวว่ามีหนุ่มรู้ใจคนใหม่เป็นหนุ่มนอกวงการชื่อเอก ดีกรีเจ้าของผับดังที่ภูเก็ต ก็ดันมีข่าวออกมาว่า เธอไปฉกหนุ่มเอกมาจากเจ้าของที่แท้จริงค่ะ
คือถ้าคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว ไม่มีวันที่อุ้มจะแย่งเด็ดขาด อุ้มว่าอุ้มอุ้มก็อุ้มก็เจ๋งพอที่จะหาได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปแย่งของใครนึกออกปะมันอาจจะเป็นจังหวะช่วงที่เขาเพิ่งเลิกกันได้ไม่นานนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น มันคือมันไม่ได้สำคัญในช่วงของระยะเวลาว่าเขาจะเลิกกันเมื่อไหร่นานหรือไม่นาน แต่ว่า มันเลิกกันไปแล้ว
ส่วนสาวแซมมี่ปันธิตาก็ออกการงงก่งกงค่ะ เมื่อมีข่าวว่าเจ้าตัวเปิดศึกเกาเหลาแย่งชุดสวยกับสาวตาลกัญญา ในกองถ่ายละครเรื่องหนึ่ง โดยยืนยันข่าวนี้ไม่มีมูล และตนก็ไม่มีปัญหาใดๆกับสาวตาล ยังคงร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ ไปที่ความน่ารักของน้องนาวาคุณแม่อ้อมกันบ้างดีกว่านะฮะ
อืม ช่วงหลังก็บอกมีจ็อบเยอะด้วยเออ
ใช่แล้ว
คุณแม่ยังสาวอ้อมพิยดาอุ้มน้องนาวาลูกสาววัยขวบเศษออกงานรับจ็อบแบบไม่งอแงเลยนะคะ เพราะพักหลังคุณแม่อ้อมยอมรับงานให้ลูกสาวมากขึ้น ทั้งเป็นพรีเซนเตอร์สินค้านางแบบขึ้นปกนิตยสาร และนางแบบปกอัลบั้มเพลงสำหรับเด็กค่ะ น้องนาวาก็เลยคุ้นชินกับคนอื่นๆได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งคุณแม่อ้อมเผยว่าที่ให้ลองงานหลากหลายแบบนี้ ก็หวังช่วยส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อยนั่นเองค่ะ
ก็รับค่ะถ้าอีเวนต์เดินแบบเขาชอบมาก เดินแบบเพิ่งเดิน Elle Fashion Week เขาก็ชอบเดิน bye bye แล้วก็จะไม่เข้าหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> สนุกเจอคนเยอะๆแล้วเขาชอบ เพราะว่าสงสัยแบบคนมาที่บ้านเยอะแล้วก็แบบ เขาชอบอะแล้วก็คนมาหาเขาตลอด
ส่วนงานผู้จัดละครที่เจ้าตัวได้รับโอกาสจาก Big Boss Exact Boy ถกลเกียรตินั้น ตอนนี้ก็ยังเครียดแบบเรื้อรังนะคะ เพราะต้องเอ็กซเรย์ดูแลทุกรายละเอียดในกองละคร ซึ่งเตรียมเปิดกล้องเดือนหน้าแล้วล่ะค่ะ แถมยังต้องยกกองไปปักหลักถ่ายทำกันไกลถึงแม่ฮ่องสอนด้วย ดีที่มีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อย่างคุณพ่อเปียกพิสารให้คำแนะนำตลอดเวลา เลยช่วยให้อ้อมไม่ต้องเส้นเลือดในสมองแตกเพราะความเครียดค่ะ
รู้สึกว่าจะโดนว่าว่าละเอียดกว่า โทรตามจิกทุกวัน เพราะเป็นพ่อเราเราก็โทรตามจิกได้ตลอด อยากรู้เรื่องอะไรก็โทร ดึกดื่นเราก็โทรตีหนึ่งตีสองก็โทรเลย เขาก็จะแบบไม่รับก็ไม่ได้
นี่คือรับฉายาแทนคุณพ่อแล้วเป็นผู้จัดขาโหดอย่างนี้ป่ะ
ก็อย่าเป็นเลย <laughs> อย่าโหดเลย
แม้จะทุ่มเทให้กับงานเบื้องหลังแบบสุดตัว แต่อ้อมพิยดาก็ยืนยันคำเดิมค่ะ ว่าไม่คิดทิ้งงานเบื้องหน้าแน่นอน เพราะรักการแสดงเป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะค่ะ
เราไปที่สาวเชอร์เบลกันบ้าง คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าถูกจับตามองว่าเป็นคาสโนวี่คนใหม่ครับ
อ่า อ่าแล้วก็ข่าวศึก อินสตาแกรมของผิงพิมพาพรด้วยค่ะ
หลังนางเอกปากปลาร้าหน้าเป๊ะพลอยเชอร์มานประกาศยืนยันว่าไม่มีเจตนาจุดไฟก่อศึกเกาเหลาระหว่างพิงค์พิมพาพรกับแพงขวัญข้าว เหตุเพราะดันไปโพสต์ภาพสาวแพง แล้วแท็กหาไฮโซนัทซึ่งเป็นอดีตคนรักของสาวแพง จนทำให้หวานใจคนปัจจุบันอย่างสาวพิงค์เดือดจัด และโพสต์ข้อความตอบโต้อย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนนะคะ ล่าสุดสาวพิงค์ก็ยืดอกยอมรับแบบตัดรำคาญว่า ข้อความทั้งหมดเป็นฝีมือของเธอเองค่ะ และจะไม่มีการขอโทษใครทั้งสิ้น เพราะไม่ได้เป็นฝ่ายผิด ทั้งยังมั่นใจว่าคู่กรณีจะไม่สามารถนำข้อความที่เธอโพสต์ไปเป็นหลักฐานยื่นฟ้องร้องเธอได้ค่ะ
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องมาสิคะ ถูกไหมแต่ก็คือก็คิดว่าฟ้องไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้คิดอะไรเลย
หลายคนงงว่าพี่พลอยเป็นคนแท็กแต่ทำไมเราถึงกลับไปโกรธอีกคนนึง
เออ เอ อ ก็ ก็คิดเป็นเพราะว่าไม่คิดว่าพี่พลอยจะอยู่ดีๆทำตอนแรกคืออารมณ์นั้นนะนะ อารมณ์ตีสองครึ่งโดนปลุกอะนะ ก็เลยคิดอย่างนั้น แต่ไม่ทราบว่าความจริงคืออะไร ไม่ขอโทษค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะขอโทษเรื่องอะไร
ส่วนที่หลายคนมองว่าไฮโซนัทไม่เป็นสุภาพบุรุษเพราะผสมโรงกับสาวพิงค์โพสต์ด่าคู่กรณีที่เป็นเพศหญิงนั้นเธอก็ออกตัวแทนว่าคนคบกันก็ต้องอยู่เคียงข้างกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะค่ะ ด้านสาวเชอร์เบลลาลาลินก็อวดว่าช่วงนี้เนื้อกำลังหอมนะคะ เพราะมีหนุ่มๆทั้งในและนอกวงการเข้ามาขายขนมจีบชนิดหัวบันไดไม่แห้ง ซึ่งเธอก็ยินดีเปิดใจคุยกับทุกคนค่ะ โดยไม่หวั่นหากใครจะยกตำแหน่งคาสโนวีคนใหม่ของวงการบันเทิงให้ค่ะ
เราก็เจอคนนู้นคนนี้บ้าง แล้วก็เขาคุยเราก็คุยไป คือเราก็เราไม่รู้จะแบบไม่คุยยังไง ไม่คุยเขาเดี๋ยวเขาหาว่าหยิ่งอีก ก็ก็คุยก็คุยไปแบบเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เรายี่สิบเอ็ดมีสิทธิ์เลือกนะ
ส่วนเสียงเล็ดลอดจากแหล่งข่าววงในที่ confirm ว่าแท้จริงแล้วสาวเชอร์เบลมีหวานใจเป็นสาวหล่อเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนั้น เจ้าตัวก็รีบปฏิเสธบอกทุกคนเป็นแค่เพื่อนค่ะ ที่สำคัญเธอก็ไม่มีรสนิยมชอบเพศเดียวกันด้วยละค่ะ
ทีนี้เราก็จะพักก่อนนะคะ กลับมาช่วงหน้าจะมาดูว่าดาราเกาหลีคนไหนที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เตรียมจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ในเวลาของบันเทิงต่างประเทศแล้วนะครับ เราไปที่ฝั่งเอเชียดีกว่านะ
อ่ะฮะ
ศิลปินเกาหลีนี่เขาน่ารักมากพี่เขามาขอให้กำลังใจแฟนๆ
อืม
ที่กำลังจะสอบ entrance เข้ามหาวิทยาลัยครับ
อ่าแล้วเราก็จะไปดูด้วยว่าผู้กำกับจีนคนแรกที่ได้รับเกียรติจารึกชื่อใน Hollywood Walk of Fame เนี่ยเป็นใคร
ครับ
ผู้กำกับจีนแถวหน้าเฟิงเสี่ยวกังจากหนังดัง A World Without Thieves ได้ชื่อว่าเป็นผู้กำกับจีนคนแรกที่มีโอกาสได้ประทับฝ่ามือและฝ่าเท้าบนถนนเกียรติยศณโรงละคร Chinese Theater ในย่านฮอลลีวูดค่ะ แน่นอนนะคะว่าเจ้าตัวปลาบปลื้มภูมิใจมาก และบอกว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงเลยทีเดียวค่ะ เฟิงเสี่ยวกังเป็นผู้กำกับจีนที่สร้างสรรค์ผลงานได้โดนใจคอหนังในบ้านเกิด จนทำรายได้ถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศแดนมังกรมาตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาค่ะ
很多的，我拍了很多电影。
ฟากเหล่านักร้องดังแดนกิมจิก็ขอร่วมให้กำลังใจน้องๆ ที่กำลังจะสอบ Entrance เข้ามหาวิทยาลัยพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดย ซี เอ็น Blue บอกให้น้องๆ ทุกคนฟิตร่างกายกันให้พร้อม เพราะช่วงเวลานั้นอากาศจะหนาวลงไปอีกค่ะ ถ้าป่วยขึ้นมาคงแย่ และก็ขอให้ทำเต็มความสามารถ เนื่องจากจะเป็นใบเบิกทางให้มีอนาคตที่ดีค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะหนุ่มมินยอกหนึ่งในสมาชิกของวง ซี เอ็น Blue ก็ต้องเข้าสอบในครั้งนี้ด้วยละค่ะ ขณะที่ เอฟ ที Island ไนน์ Muse เจ อาร์ Jewelry Crayon Pop และ Infinite ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าสอบทุกคน ตั้งใจทำข้อสอบให้ดีที่สุดและอย่าเครียดจนเกินไปค่ะ
แล้ววันนี้เวลาก็หมดนะคะ เราจะลากันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงเก็บไว้ของวง Lomosonic ค่ะ
และคืนนี้ครับสามทุ่มครึ่งเราจะกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นในรอบวันกันอีกครั้งนะครับใน NineEntertain Night Live ครับ วันนี้เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากว่าเหงา ยังมี หนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธอยังเดินเสมอไป